สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินนะฮะ เป็นที่ดิน ใกล้ตัวเมืองเชียงรายนะครับ เพียงแค่ 10.5 กิโลเมตรนะฮะ ที่ดินแปลงนี้ก็จะมี วิวเขานะฮะ วิวดอยปุย แล้วก็ใกล้กับถนนหลักเชียงรายเทิงนะฮะ เข้ามาเพียงแค่ 200 เมตรเองนะฮะ เข้ามาประมาณ 200 เมตร ด้านหน้าของทุกท่านเลยนะฮะ ที่ดินนี้มีอยู่ 2 แปลงนะฮะ มีอยู่ 2 แปลง แปลงละ 1 งานนะฮะ เจ้าของขายอยู่ที่ งานละ 590,000 บาทนะฮะ งานละ 590,000 บาทนะฮะ หน้าแปลงนะฮะ หน้าแปลงจะกว้างอยู่ที่ 15 เมตรนะฮะ ความลึกอยู่ที่ 25 เมตรนะฮะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ น้ำประปาไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงที่ดินเลยนะฮะ มีเพื่อนบ้านนะลูกค้า นี่ฮะ หมุดโฉนดนะฮะ หมุดโฉนดอยู่คู่เสานะฮะ อยู่คู่เสาทุกมุมแปลงเลยนะ ลูกค้าเขาฝังนะฮะ น้ำประปาก็อยู่ด้านหน้าพื้นที่นะฮะ ต่อท่อไว้หมดแล้วนะฮะ ที่ดินเป็นที่ดินถมแล้วนะฮะ เสมอถนนนะลูกค้า เป็นพื้นที่เสมอถนนด้านหลังนะฮะ ด้านหลังจะเป็นวิวดอยปุยแบบนี้เลยนะฮะ ด้านหน้าแปลงจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะฮะ ทางทิศใต้ มีเพื่อนบ้านนะฮะ มีเพื่อนบ้านอยู่สองหลังนะลูกค้านะ เข้าจากถนนหลักนะฮะ เชียงรายเทิงเข้ามาเพียงแค่ 200 เมตรนะ ไม่ไกลนะฮะ น้ำประปาไฟฟ้านะฮะ ที่ดินแปลงนี้นะฮะอยู่ที่บ้านโป่งฮึ้งนะฮะตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายกมที่ 10นะฮะกมที่ 10.5 นะฮะกมที่ 10.5 เข้าเมืองเชียงรายเพียงแค่ 10 กิโลเมตรเองนะฮะ ร่มรื่นมากนะฮะร่มรื่น ถนนหนทางนะฮะถนนเป็นถนนคอนกรีตสาธารณประโยชน์นะฮะมีไหลทางนะลูกค้ามีไหลทาง ไหลทางลงไปเป็น 3 เมตรนะฮะลูกค้า รถสวนกันได้นะฮะรถสวนกันได้ วิวสวยมากเลยนะฮะวิวสวยมากที่ดินแปลงนี้เหลือ 2 แปลงเท่านั้นนะฮะ เหลือ 2 แปลงเท่านั้นเจ้าของขายอยู่ที่แปลงละ 590,000 บาท เอกสารโฉนดครุฑแดงนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อ สอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand ตามไปชมทางเข้าออกจากพื้นที่กันนะลูกค้า เข้าออกจากถนนหลักเชียงรายเทิงนะฮะ ประมาณแค่ 200 เมตรเองนะ ไม่ไกลนะฮะ ระหว่างทางเข้าก็จะมีเพื่อนบ้านนะฮะมีเพื่อนบ้าน นะฮะด้านหน้าของเราก็จะเป็นถนนหลักนะฮะเชียงรายเทิง เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าตัวเมืองเชียงรายนะฮะ เลี้ยวขวาก็จะไปอำเภอเทิงนะฮะ มี ร้านขายของเบ็ดเตล็ดนะฮะอยู่ด้านหน้าปากซอย ก็ลูกค้าท่านไหนนะสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ